สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ แล้ววันนี้ผมมาตามล่าไอ้โผนนะครับ อาวุธค่อนข้างที่จะพร้อมเลย นะนี่เลยมีดผม เป็นมีด ต้องบอกว่ามีดอาคมเลยก็ว่าได้นะครับผมไปปลุกเสกมาละ แล้วก็วันนี้ผมเอากระสุน อาคมมาด้วยนะครับเป็นกระสุนจากคนมอญนะครับนะก็เขาให้ลุงชัยมา แล้วก็วันนี้มาตามล่ากันมากัน3คน
สวัสดีครับผมประมาณครับ
ลองดูนะครับทุกคนจะตามล่ามันได้หรือเปล่านะครับ คือ หาตัวยากมากไอ้นี่ หามา เป็นเดือนละทุกคนยังตามล่ามันไม่ได้สักทีหนึ่ง นะเดี๋ยว วันนี้เราเตรียมของมาพร้อมเลย อยากจะ ปิดชีพมันสักทีละปิดไม่ได้สักทีนะ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะครับนะเราจะปิดชีพมันได้หรือเปล่านะครับนะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปตามล่ามันกันตอนนี้เราเดินทางมาถึงไร่ของไอ้โผนละ นี่เป็นไร่ของไอ้โผน มันปลูกอะไรไว้เยอะแยะเลยนะครับพวกมะม่วง ส้มโอปลูกอะไรไว้เยอะเลย แล้วก็ด้านหน้านั้นเหมือนจะเป็นที่พักมันกระต๊อบหลังแบบไม่ใหญ่มากเห็น ลุงชัยบอกผมนะลุงชัยบอกไปแอบซุ่มดูอยู่ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป นู่นน้องต้นมันขึ้นไปด้านบนละ เจอกระต๊อบมันมาต้นมัน
ไม่เจอเลยพี่ ข้างหน้าเหมือนจะมีต้นมะพร้าวอยู่นะพี่
ขึ้นไปข้างบนไม่เจอ ไม่เจอ
ใช่พี่
ลมแรงนะต้นมันระวัง ลงมาก่อน ป่าที่นี่สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเลยนะ ช่วงเช้ายังหนาวขนาดนี้ นี่ที่ผมบอก เขาปลูกไว้หลายอย่างมาก นี่แหละไร่ผลนะครับลุงชัยบอกผมอย่างนี้นะ ลุงชัย ไป แล้วที่ลุงบอกว่าลุงเห็นกระต๊อบมันนี่อยู่ตรงไหนลุง ด้านหน้าเหรอ อุ้ย เสื้ออะไรอ่ะต้นมัน
ไม่รู้พี่
ฮะ เป็นกระเป๋าหรือว่าอะไรเนี่ย
เป็นเสื้อผ้าพี่
เสื้อผ้าเหรอ
ใช่
โอ้ นี่เป็นทางน้ำไหลนะครับ ร่องน้ำอย่างกว้างเลยอ่ะ แป๊บหนึ่ง สูงเอาเรื่องอยู่นะครับ ไป ใช่ต้นส้มโอไหมต้นมัน
ใช่พี่ อันนี้มันเป็นทาง เรื่องทางเดินหลักของ
โอ้ลุงเดินไวมากทุกคน ลุงชำนาญทางที่นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง เสียงใครเสียงใคร ต้นมันเสียงใครวะ โยโช ดูดิ โชแล้วก็โชแล้ว ได้ยินเสียงใครวะ เฮ้ย มึงใครวะ
ในที่สุด พวกมึงก็ค้นหาที่กันจนได้ ตามหากูจนเจอแล้วนะพวกมึงเนี่ย
มึงใครวะ
ใครไม่รู้ทุกคน
โอน
อ๋อทุกคน
ลุงใครวะ
ไอ้โอน
ไอ้พ่อเหรอ
มึงอะ ว่า พวกมึงเป็นฝ่ายได้ฝ่ายเดียวหรือไง
เฮ้ย ออกมาแสดงตัวหน่อย
ได้ยินแต่เสียง
นี่มึง ยังไม่ตายยังไงไอ้ชัย
จะตายได้ยังไงวะ
ไหนวะ
วันนี้
หายนะ
เป็นวัน
ได้ยินแต่เสียง
ที่พวกมึง จะต้องชดใช้ทุกอย่าง ที่ทำกับลูกน้องกู
มันอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะ
มีอะไร ให้ชดใช้เยอะแยะวะ เฮ้ย ถอยก่อน อย่าเข้าไปใกล้มัน
พวกมึงอยากเจอตัวกูนักใช่ไหม
มึงใช่ผลไหม กูรอมึงมานานละ
มึงมันล้นหาที่
ถอยก่อน
มึงใช่ผลไหม
นั่นแหละไอ้พล
หน้าตาที่แท้จริงผมไม่เคยเห็นเลยอะ
รอก่อน มันจะขว้างทราย
เฮ้ยเฮ้ย
ของมึง
พวกมึงก็วิ่งกลับบ้านอยู่ตูนแล้ววะ ไอ้ใช่ มัน เนี่ย มันตายของมัน
ของมึง หรือว่าของกู อาคมของมึง มันเริ่มเสื่อมลงแล้ว มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะไอ้ข้าชั่ว
กูเนี่ย กูไม่มีวันตาย
เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จัดการมัน
เฮ้ย
ตามมาดิตามมา เฮ้ยมึงมา มึงหนีทำไมวะ ลงให้ที่เข้าท้องมันเลย
มันจบแล้ว
เนี่ยเลือดติดเลย ไปทางไหนวะโคตรไวเลย มันจะแทงโดนเต็มๆเลยเลือดยังติดอยู่เลย
สาหัสเลยนะทุกคน
ไงมันอยู่นู่น เฮ้ย ไหน เฮ้ย
ไปไหนวะ ฮะหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนหายแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย แต่ผมว่ามันเจ็บหนักอยู่นะเมื่อกี้ผมจ้วงโดนมันเลย เต็มเต็มเลย
มันหายไปแล้ว มันน่าจะบาดเจ็บหนักแล้วนะ
หนักหนักหนักลุงเมื่อกี้ผมว่าหนักแน่นอน แม่งไวจัด โคตรไวอ่ะ โอ้ลุง แทงโดนเต็มๆยังกระโดดหนีได้เลย
มันหายไปแล้ว ต้องระวังมัน
ผมกลัวจู่ๆมันจะโผล่มาดิ
นั่นแหละ ถ้าเกิดว่า มันได้เข้าข้างล่างเราเนี่ยเราจะแย่เอา
นี่ถ้ามันกลับไปเอา อาวุธนี่เราบรรลัยเลยนะลุง ต้นมัน ลุงต้นมันนะ
ไม่รู้
ต้นมัน
หายไปไหน
ไปไหน
เฮ้ยหนู
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่หรือว่ามันจะจับต้นมันไปอ่ะ เผลอแวบเดียว ลุงแล้วต้นมันอ่ะ
ไม่รู้ไอ้หนู เฮ้ย
บรรลัยแล้วไง
เขาเข้าแล้ว
ลุง
ฮะ
เฮ้ยใครวะ
ไหน
เมื่อกี้เจออยู่แวบๆอ่ะ แต่เดี๋ยวต้นมันหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหนู
ต้นมัน ต้นมันเอ้ย หายวับไปเลยอะ มันไรแล้วไง ลงไปเดี๋ยวเรากลับไปดู เมื่อกี้ผมเจอมันวิ่งมาบริเวณนี้แหละ แล้วหายวับไปเลย เฮ้ยลุง
ว่า
เลือด นี่เจอไหม
ใช่แล้ว
นี่ นู่นตามรอยเลือดไปไหม
ต้องตามแล้วอยู่แล้ว
ใช่เลยเนี่ยใช่เลยเนี่ยใช่เลย เฮ้ยนี่
โอ้ ดูเหมือนว่า มันน่าจะโดนแทงเข้าลึกเลยนะ
ลึกลุงเมื่อกี้ผมแทงไปลึกเลย เดี๋ยว ผมงงว่าผมแทงเข้าได้ไงอ่ะ อาคมมันเริ่มเสื่อมแล้วเหรอลุง
ใช่แล้ว
แต่สีเลือดมันแปลกดีนะไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปเลย อุ้ย เป็นรอยทางเลยเนี่ย นี่ นู่นทุกคน ตามมา ที่นี่ครับเจอ กองอีกแล้วนะครับ แต่ว่า มันสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนี้อ่ะมันแปลกมาก ลุง ไม่มีต่อแล้วอ่ะ ลุงคิดว่ามันจะหนีไปทางไหนอ่ะ
ลุงว่า มันน่าจะหาที่ขึ้นต้นไม้ซ่อนเราสักที่แล้วแหละ
ต้นไม้เหรอ เป็นไปได้เหรอลุง
เป็นไปได้อยู่แล้ว
งั้นเราลงไปข้างล่างกันไหมล่ะ
ได้
ข้างล่างนู่นผมว่าเผื่อแกแม่งหนีอาจจะหนีไปข้างล่างก็ได้ลุง เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมกับลุงชัยจะตามล่ามันต่อนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะหนีไปช่วงล่างเพราะว่าด้านบนนี้ไม่มีรอยเลือดแล้ว ดูจากต้นไม้ก็ไม่มีรอยขึ้น นะเดี๋ยวเราลองไปตามดูด้านล่างดู ไปกันทุกคน ตอนนี้เราตามลงมาไกลมากๆแล้ว ผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนของมันนะครับตอนนี้ นู่นฮะดูป่านะป่าแบบนี้เป็นป่าดิบชื้นนะ ตรงนี้เป็นป่าดิบชื้นเลยนะครับ ดูแล้วไอ้โผนเนี่ยมันน่าจะใช้เส้นทางนี้บ่อยมากนะครับนี่เป็นทางเตียนหมดเลยนะ ทุกคน ใช่หรือเปล่า ใช่ผลไหมใช่ผลไหมใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวนะลงเราเดี๋ยวนะ
มันเจ็บหน้าท้องอยู่
ไอ้พร
เฮ้ย
เฮ้ย มึงหยุด เฮ้ย หยุดอยู่วะ ลง เร็ว มันหนีขี้แตกขี้แตนเลยนะไอ้พร
อย่าเข้าไปใกล้มันเกิน
ทำไมอะลุง
เดี๋ยวมันเล่นของใส่เอง
ไหวจัด แล้วรอยเลือดมันหายด้วยนะทุกคน ตอนแรกมีอยู่ แล้วตอนนี้มันหายได้ไงผมงงมาก
น่าจะมี คนคอยแอบช่วยมันอยู่
ลูกน้องมันหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนช่วยมันแล้ว มันคงหนีไปได้ไม่ไกลมากกว่านี้ แต่นี่ มันหายไปไวมาก
ไวจริงลุง ตามทันก็หายตามทันก็หาย โอ้โหเหนื่อยเลย
ยังไงวันนี้ มันก็ไม่รอดพวกเราอยู่แล้ว
มันโดนมีดอาคมผมด้วยนะ มันไม่รอดใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว ลุงคิดว่ามันต้องไม่รอดแน่ๆ
ต้องมาเจ็บสักที่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
จัดไปลุง เอาให้หนักเลย
ไวมาก
แต่ว่ามันไวจริงนะทุกคน ไวแบบว่าไวโพดอะ โคตรไว นะครับ เฮ้ยอะไรวะ ลุง เจอป่ะ
ไม่เจอเลย ถ้าเกิดว่า มันจับน้องต้นมันไปเป็นตัวประกันเนี่ย เราสองคนเนี่ยเสียแผนหมด
ต้นมันก็หายอ่ะตอนเนี้ย แย่จัด เอาไงลุง ต้นมันก็หายเนี่ย
นั่งพักก่อน
ไอ้จับมันได้อะได้แต่ว่าน้องต้นมันจะเป็นอะไรไหม
มันน่าจะทำให้เรา สามคนเนี่ยพลัดหลงกันนะ ลุงคิดว่า แต่ถ้าเกิดว่ามันจับน้องต้นมันไปเป็นตัวประกันเมื่อไรแล้ว แย่เอา
จริงๆใช่ แล้วเราจะเอาไงอ่ะ แล้วมันจับต้นมันไปตอนไหนเรายังไม่รู้เลยนะไวจัดเลยอ่ะ ยังอย่างไวเลย โอ้โห ลุงพอเช็คพอดูอะไรได้ไหมตอนนี้
ดูอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันหลบอยู่แถวไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ลุงคิดว่า ยังไงวันนี้ มันคงไม่ได้กลับไปนอนสบายใจ บนที่นอนมันแล้วแหละ ชะตาของมันจะขาดแล้ว
เมื่อกี้ผมตามมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันหายไปตรงไหน ผมวิ่งมาถึงนี่สุดตรงนี้มันก็หายไป หรือว่ามันจะปีนต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ ก็ไม่มีอะไรนะ โอ้เล่นเอาผมมึนหัวเลยอะตอนเนี้ย
รู้ว่ามันแอบเราอยู่แถวนี้แหละ
แล้วเอาไงอะลุง
เดี๋ยวเองกับลุง แยกกันดีไหม
แยกกันเหรอ
ใช่แล้ว
ก็ดีนะ
เอง ตามหาน้องต้นมัน ส่วนลุง จะไปตามไอ้โผนต่อถ้าเกิดว่า ลุงตามเจอไอ้โผนแล้ว ลุงจะสะกดมัน
ผม
ให้มันอยู่ตรงที่เดิม แล้วก็วิ่งไปตามเอง เองยังไง
ไม่ได้ลุงถ้าเจอก็ต้องฆ่าเลย เจอก็ต้องปิดชีพมันทันทีเลยไอ้โผนอะ
ลุงคงปิดเองคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีผู้ช่วยอยู่แล้ว
ก็งั้นก็ได้เดี๋ยวลุงแยกกันเดี๋ยวผมลองหาต้นมันดู
ได้เลย
ถ้าแยกกันจะไม่หนักกว่าเดิมใช่ไหมลุง
ถ้าเกิดว่าลุงเจอเมื่อไหร่ ลุงจะส่งสัญญาณเอง โดยการยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ใช่แล้ว
ได้ แล้วเดี๋ยวผมวิ่งไป
ได้เลย เรารีบแยกกันก่อนดีกว่า
ได้ลุง ไปลุงเดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกัน
ลุงขึ้นไปทางไหนอะ
เดี๋ยวลุงจะไปทางนี้
ฮะ
เดี๋ยวลุงจะเดินทางไปทางนี้
ลุงไปทางนี้ใช่ไหม ได้งั้นลุงไปทางนี้เลย เราแยกกันทางนี้นะลุง
ได้เลย
รอยนี่ รอยนี้ ผมจะต้องวนกลับไปหาต้นมันดูแถวนั้น มันจะโดนจับไป เดี๋ยวลุงชัยจะตามไปตรงที่กระต๊อบมัน แล้วก็ที่พักที่อยู่อาศัยของมัน นะครับ ลุงก็ทำรอยเอาไว้นะครับเห็นไหม เหนื่อยนะทุกคน ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะโอ้ เข้ามาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ โอ้โห ไหนจะระยะทางที่แสนจะไกลนะครับ ไหนจะต้องระมัดระวังตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมันจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ บางทีก็น่าเห็นใจพวกเหล่าดวงวิญญาณกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมคิดว่า ผมจะลองเรียก ลูกของ คนที่ดูแลเมืองของลุงชัยอยู่ตอนนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะลองเรียกเขามาดู แล้วก็ให้ช่วยตามหาต้นมันหน่อย นะ ต่อไปก่อนนะครับทุกคน